พระโค พระแก้ว ตำนานสองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จุดไฟแค้นข้ามศตวรรษ ในอดีตก่อนจะมีคำว่าประเทศไทยหรือกัมพูชา สองแผ่นดินเคยรุ่งเรืองเคียงข้างกัน เมืองอโยธยาและเมืองละแวก หรือเมืองขอม วันหนึ่ง เมืองละแวกต้องเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ ฝนแล้ง 7 ปี น้ำแห้งขอด 7 เดือน พืชผลตุยหมด ประชาชนอดอยาก ทุกหย่อมหญ้าเหม็นกลิ่นร่างไร้วิญญาณ กษัตริย์ขอมจึงตรัสกับราชสำนักว่า หากเรายังไร้ฝน ไร้ปาฏิหาริย์แผ่นดินนี้จะล่มสลาย ไปขอของศักดิ์สิทธิ์จากเมืองอโยธยา ดังนั้นทูตขอมจึงเดินทางมาขอพระโคเสี่ยงทาย และพระแก้วมรกตอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งคนไทยเชื่อว่าเป็นของประจำแผ่นดิน เป็นดั่งหัวใจแห่งพืชมงคลและพระศาสนา ด้วยความเมตตากษัตริย์ไทยจึงส่งพระโคประจำพิธี พร้อมพระแก้วเดินทางไปยังเมืองละแวก พร้อมพรและคำอธิษฐาน และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะ สายฝนหลั่งลงมาดั่งสายธารจากสวรรค์ ท้องทุ่งแตกหน่อข้าว